สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวตุลลัคนาตุลเข้าสู่ช่อง EmmiesHoro นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรายไตรมาสสำหรับเดือน กรกฎาคม สิงหาคม แล้วก็กันยายนสำหรับชาวตุลทุกท่านเลยนะคะ มาดูกันว่าใน สาม เดือนข้างหน้านี้ค่ะ เพื่อนๆชาวตุลจะเจอกับเรื่องราวอะไร หลายท่านนะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นทำอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นนะคะ ได้เจอกับผู้คนที่เก่งมากขึ้นด้วย มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ รวมถึงหลายคนนะคะ อาจจะเริ่มทำการทำแบบธุรกิจเสริมอะไรแบบนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะ การเริ่มต้นในการประกอบกิจการบางอย่าง แต่พอดูแล้วมันเป็นหกเหรียญก็ระวังนิดนึงว่า อันนี้อาจจะเอ่อเหมือนเป็นการสร้าง connection ก่อนนะคะ อาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องของการเงินเท่าไหร่ สมมุติถ้าใครอยากจะกำลังเริ่มต้นทำธุรกิจเสริมนะ ก็ลองดูว่าโอเค แล้วคุณจะทำอะไรดูแค่คิดนะ เนี่ยตอนนี้มันเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่ทำไมถึงเป็นหกเหรียญใช่ป่ะ ก็คือเหมือนกับให้เท่ากับได้รับแสดงว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณตักตวงความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ มีโอกาสในการเรียนเสริมเพิ่มเติมนะ เฉพาะด้านก็ได้นะคะ ลงทุนทำอะไรเพื่อตัวเอง แต่การที่คุณกำลังเริ่มต้นเนี้ยมันยากนิดนึงเป็นเพราะสองคทาสี่เหรียญแล้วก็เก้า เก้าคทาตรงเนี้ยมันทำให้เห็นว่าหลายคนค่อนข้างมีข้อจำกัดในตัวเองเนาะไม่กล้าที่จะคิดอะไร ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมนะคะ คือน่าจะพูดได้แหละ แต่ทำจริงอาจจะไม่ได้มีการวางแผนไว้เยอะเลยนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำจริงเสียทีก็ลองดูนะคะว่าจุดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่ายึดติดอยู่ตรงนี้เป็นเพราะอะไรการรักสบายค่ะ การคิดคิดเพ้อฝันเลยอะแต่ว่าเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อย แบบยังไม่ค่อยวางแผนอย่างชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ยังค่อนข้างแบบรักอิสระในตนเอง หรืออีกแง่ก็คือ เออ เป็นฝ่าย support ให้กับคนอื่นได้ดี แต่ของตัวเองเนี่ยยังอีกสักระยะใหญ่ๆนะ <laughs> มีเรื่องเงินเข้ามาขอถามเรื่องเงินเพิ่มเติมเสริมไปให้เลยสำหรับการเงินเพื่อนๆ ชาวตุลในสามเดือนข้างหน้านี้ระวังนะคะ คุณมีเกณฑ์ใช้เงินเสียเงินมีเกณฑ์หมุนเงินเยอะนะ แต่ทีเนี้ยเราดูแล้วมีไพ่เก้าเหรียญแสดงว่าเรื่องการเงินก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะน่าจะเคยหรือสร้างมันมาเยอะแยะมากมาย ระวังถูกหลอกนิดนึงนะคะ ดังนั้นถ้าใครชวนให้เพื่อนๆชาวตุลลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ก็อาจจะต้องหาข้อมูลให้ดีหน่อย คุณจะเสียเงินไปกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เห็นห้าเหรียญกับสองเหรียญแล้วโซเชียล <laughs> เพื่อนฝูงอะไรแบบนี้การลงทุนใดๆนะคะ ดูแล้วก็ระวังว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเสียเงินเพื่อสร้างอำนาจให้กับตัวเอง หรือเสียเงินเพื่อสร้างความเด่นดังให้กับตัวเอง อะไรแบบนี้นะ ก็คือถ้าสมมติคุณทำการค้าเขาก็จะบอกว่าอันนี้มันจะไม่ใช่ organic rich เลยนะคะ มันจะเป็น paid rich เท่านั้นนะ <laughs> paid กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วรายรับล่ะคะ รายรับของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง อืม คือโอกาสอะเราคิดว่าคุณก็มีมีเงินเข้ามาแหละนะ ในเรื่องการเงินดูแล้ว ถามว่าน่าเป็นห่วงไหมมันน่าเป็นห่วงเพราะห้าเหรียญขึ้นมาพร้อมสองเหรียญแบบนี้คือน่าเป็นห่วง แต่ว่าพอดูเรื่องรายรับคือมันมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเสมอเลยนะคะ แปลว่าคุณเป็นเหมือนแมวเก้าชีวิตในเรื่องของการเงิน The Devil ค่ะ ต้องการจะบอกอะไรเรา The Devil อืม คุณปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์นะคะ คือเพื่อนๆชาวตุลหลายๆท่านนะ ส่วนใหญ่แล้วกันเนาะ น่าจะเคย เคยถูกหลอก เคยถูก เอ่อ ไม่ได้หวังดีในเรื่องของการเงินการลงทุนมาแล้ว คุณก็เลยค่อนข้างมีความแข็งแรงในเรื่องนี้นะคะ เรื่องการเงินของคุณมันก็เลยเหมือนกับว่าอารมณ์นะทนได้ แม้ว่าจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าเอมมี่เรายังไม่เคยเจอเลยนะคะ ในช่วงสามเดือนนี้ก็ระวังหน่อยนะ ระวังหน่อยก็คืออย่าไปสงสารง่ายหรืออย่าไปแบบว่าเอออยากทำนู่นทำนี่ง่ายเกินไปโดยที่ไม่ได้วางแผนหรือไตร่ตรองหรือรู้นะคะ แสดงว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้รู้อะไรจริงนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนในการทำอะไรโดยที่พลการนั่นเอง มาดูการงานกันต่อเลยนะคะ การงานสำหรับชาวตุลในสามเดือนข้างหน้านี้ แหมทำไมเห็นโอกาสใหม่ๆมากับชาวตุลเยอะเลย นะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง อืม ได้รับโอกาสใหม่นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง อ่า โอเค จากการเป็นที่ปรึกษาหรือใครบางคนมาชวนคุณให้ไปทำงานอะไรบางอย่างก็ได้ ถ้าดูในเรื่องของการงานดูจากสภาวะการปัจจุบันนะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการปรับตัว เอ่อ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการทำงานของคุณด้านใดด้านหนึ่งชัดเจนมากๆเลยนะคะ แต่ถามว่าพอมีไพ่พระขึ้นมาแล้วก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลมากนักนะ หนึ่งเหรียญคืออะไร หนึ่งคทาคืออะไรคะ อ่า โอกาสใหม่มันเข้ามาแล้วจริงๆ มีใครคิดกำลังจะเปลี่ยนงานไหมเอ่ย โอ้ สามเดือนนี้เราว่าคุณมีโอกาสมากๆเลยที่คุณจะแบบ ได้ ได้งานอ่ะ เออ ถ้าเกิดคุณหางานอยู่นะ มีโอกาสได้งานในสามเดือนนี้นะคะ อืม ชัดมากนะ แล้วก็การย้ายงานอันนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณเลยจริงๆนะคะ ถ้าดูแค่นี้แล้วก็บอกเลยว่าชาวตุลคุณมีโอกาสย้ายงาน หรือว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานจากการแนะนำหรือจากการความเชี่ยวชาญของคุณเอง ความถนัดของคุณเองนั่นเอง แต่อาจจะมีการเดินทางเยอะขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะเหนื่อยมากขึ้นนะ คือเรื่องเงินมันไม่ค่อยเด่น แม้ว่าจะมีหนึ่งเหรียญ เก้าเหรียญขึ้นมาให้เห็น แต่ว่าพอดีมันมีสองเหรียญนะคะ สองเหรียญต้องการจะบอกอะไร สองเหรียญต้องการจะบอกคุณว่าบางครั้งสิ่งที่คุณทำอยู่อะค่ะ กับสิ่งที่คุณต้องการจะไปทำมันไม่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้คุณเกิดสภาวะแห่งความลังเลใจ การเครียด เก็ตไหม เอ่อ บางทีอะค่ะ คุณอาจจะต้องลองทบทวนความคิดของตัวเองนิดนึงว่า ที่คุณอยากทำงานจริงๆ มันคืออะไร มันตอบโจทย์คุณไหม อ่า งานที่คุณทำอยู่กับงานใหม่ที่กำลังจะเข้ามาให้คุณทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วอะ สิ่งที่คุณทำมันจะไม่ใช่อนาคตที่คุณวาดฝันเอาไว้ คุณก็จะต้องกลับมาวนลูปเครียดเหมือนเดิมอีกก็เป็นได้ ไหนๆการงานดูดีขนาดนี้แล้วนะคะ ลองถามเพิ่มเลยค่ะว่าแล้วกับหัวหน้างานของคุณล่ะคะจะเป็นอย่างไร ดีมากนะคะ มีความยุติธรรมนะ The Justice เห็นตามหน้าไพ่เลยเห็นว่าชัดเจนตรงประเด็น อาจจะมีการพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาหรือทำอะไรตามคำสัญญามากขึ้น กับเพื่อนร่วมงาน The Star ดีมากเลยนะคะ คุณดูมีมิตรแท้ในที่ทำงานได้อย่าง น่ารักน่าชังนะ The Star คือการผ่อนคลาย การเปลี่ยนแปลง หรือว่าการเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน หนึ่งดาบสำหรับลูกน้องบริวารนะคะ ถ้าเกิดไม่มีก็เป็นลูกค้า ก็ระวังหน่อยว่าอาจจะเจอความยากลำบากนะ สมมติถ้าคุณเป็นเจ้านายใครสักคนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องบอกว่าในช่วงสามเดือนนี้ลูกน้องคุณอาจจะแบบว่าโดดเด็ดเดี่ยวนะ เป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ เด็ดขาดมากๆ อาจจะเป็นปัญหาให้คุณต้องแก้ไขนั่นแหละ แต่สุดท้ายแล้วว่าถ้าดูจากทีมเวิร์กแล้วดูจากหัวหน้างานของคุณอีกทีหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการงานมีเรื่องอะไรที่คุณต้องระมัดระวังบ้างคะอืม เส้นสาย อิทธิพลลับๆนะคะ ความมั่นใจในตัวเองของคุณมากเกินไป อาจจะทำให้คุณพลาด อะไรบางอย่าง การทุ่มเทอะไรบางอย่างของคุณมากเกินไป อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์แบบนั้น คุณต้องเผื่อใจในเรื่องนี้ด้วย ทำไมไพ่ถึงขึ้นมาเป็น The Devil ค่ะ อ่า ทีนี้ก็ต้องระวังแล้ว คุณอาจจะ ผิดหวังจากสิ่งที่คุณได้รับ นะคะ หรือการที่คุณทุ่มเทอะไรบางอย่างไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีสำหรับคุณเท่าไหร่ คุณเหมือนต้องเป็นแบบ backup ให้ใครหลายๆคนด้วย อืม และแน่นอนพอมันเป็นหกถ้วยลองขยายหกถ้วย จริงๆหกถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย แต่เราอยากรู้ว่าแล้วทำไม The Devil ขยายเป็นหกถ้วย หกถ้วยคืออะไรเนาะ คือบางครั้งการที่คุณอยากจะดูแลอะไรบางอย่างอะค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความมั่นคงที่แท้จริงของคุณก็ได้ หรือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆแล้ว บางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆก็ได้ การงานมันก็เลยต้องระวังเรื่องนี้ บางทีผลลัพธ์ที่คุณต้องการอาจจะเป็นเรื่องของแบบสมมุตินะการเงิน แต่คุณดันทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำเหนื่อยมากๆจะไม่มีเวลาพักผ่อน เงินที่ได้ก็คือแบบไม่ได้ใช้นะคะ คุณก็ต้องอาจจะไปทบทวนว่า อ้าวแล้วคุณต้องการเงินไว้เพื่ออะไรนะคะ พอเราดูปัญหาที่เราควรระวังในสามเดือนนี้แล้วนะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาสามเดือนก่อนสิ้นปีที่คุณต้องไปทบทวนตัวเองอะนะ ลองทบทวนว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไร แล้วมาดูสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในการงานของคุณบ้าง เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงถูกป่ะ เราคิดว่านะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัดในกรณีของการเปลี่ยนแปลงหรือการได้รับโอกาสใหม่เข้าไป เข้ามา เข้าไปคือ สิ่งดีๆที่คุณจะได้รับนะคะ ในแง่ของการงาน จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เราคิดว่าคุณน่าจะชัดเจนเลยอะว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ สิบดาบ ผลลัพธ์หลายๆอย่างของคุณ คุณจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะ เราคิดว่าคุณทนมามากพอแล้วสำหรับชาวตุล เป็นช่วงสามเดือนที่เหมาะสมกับคุณมากๆเลย เหมือนเป็นสามเดือนที่เตรียมไปเจอเดือนเกิดของเราอะที่ดีนะคะ ในเรื่องการงาน อะไรกัน คือสิ่งที่ดีที่ไพ่อยากจะสื่อสาร สามเดือนนี้ชาวตุลจะได้เตรียมตัวไว้ก่อน เราคิดว่าคุณจะยอมรับ ในสิ่งที่คุณสนใจได้มากขึ้น นะคะ คุณพร้อมที่จะหาความสุขให้กับตัวเองจริงๆแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวตุลทุกท่านเลย อยากทำงานเสริมค่ะทำได้ไหมเอ่ย The Moon ขึ้นมา The Magician The World ทำได้ แต่จะไม่ได้มาในรูปแบบของการเงินนะ อาจจะมาในรูปแบบของชื่อเสียงคนรู้จักมากขึ้นนะคะ The Moon ที่ขึ้นมาหลายคนอาจจะแบบว่าเออเอมมี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำอะไรดี The Moon ขึ้นมาขยายมาเป็นสองดาบแล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ ก็ขยายขยายต่อไปอีกนะ เอมี่มองว่าคุณอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณทำแล้วมันมี passion คุณชอบคุณอยากเอาชนะมันให้ได้ คุณอยากอยู่กับมันตลอดเวลา คุณรู้สึกว่าการทำสิ่งนี้มันไม่ใช่การพยายามในการต้องปรับตัวอะไรของคุณเอง get ไหมเหมือนกับคุณทำอันนี้ได้คนเดียวอยู่ทั้งวันน่ะ นั่นแหละคุณทำสิ่งนั้นนะคะ อืม ใช่แล้ว แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะมีโอกาสก้าวหน้าสำเร็จได้ด้วยนั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวตุลในเรื่องของการงานและกันนะ งานเสริมถ้าเกิดคุณจะทำนะคะ มันอาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องของการเงิน ดังนั้นคุณคิดจะลงทุนทำอะไรบางอย่างเนี่ย ก็ให้เรามาระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีก็แล้วกัน ก็ทำการเงินให้ดีด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญอยู่แล้ว หรือคุณถนัดอยู่แล้วอ่ะ คิดว่าน่าจะต่อยอดความสำเร็จในอนาคตอันไกลได้นั่นเอง เดี๋ยวไปฟังความรักกันต่อเลยค่ะ ความรักคนโสดชาวตุลค่ะ มาดูกันสักนิด คนโสดชาวตุล เฮ้ย มีเสน่ห์นะเนี่ย ก็ถ้าเกิดใครเพิ่งโสดนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้กลับไปดูคนมีคู่แล้วแหละนะ คือคนเก่าๆอาจจะกลับมาได้ แต่ถามว่าคุณโสดสนิทเลยตอนนี้อาจจะไม่ได้รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงาน เพราะคุณก็เลือกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ถามว่าในสามเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาไหม เอมี่มองว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ มีตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือก ใครกัน เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมเหมือนคุณเองก็ได้นะ เป็นคนชาวราศีตุลเลยก็ได้เช่นกัน พิจิกก็ได้นะคะ อืม อ่า โอเค คนคนนั้นนะคะ จะเป็นคนที่ตรงฉินมากๆเลย แล้วอาจจะอยู่ไกลจากเราหน่อย มีคนเข้ามาให้คุณได้คุย แต่ว่าความโรแมนติกความหวานแหววเนี่ย มันไม่มีเลยนะ คือมันจะเป็นการคุยกันเช่นนะ เรื่องงาน เรื่องสุขภาพ เรื่องข่าวคราว เออ อัปดุงอัปเดตสถานการณ์ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ชูโรงในเรื่องของการแบบเธอฉันคิดถึงเธอนะ อารมณ์นั้นนะ มันจะตรงตรงมากๆเลย ตรงจนคุณรู้สึกแบบนี่คือ ความรักฉันหรอ อะไรแบบนี้นะคะ The Day ที่ขึ้นมาค่ะ ก็จะบอกว่าอะไร คือเขาแบบตัวเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยคนนี้ ค่อนข้างไม่ได้แบบว่าหวือหวาในเรื่องของความโรแมนติก ตรงฉิน แต่ว่าด้วยทิศทางของการพัฒนามีไหมนะ แอบดูจากไพ่สิ ช่วงแรกมันอาจจะดูไม่ได้ work มากนะคะ เนื่องจากมันเป็นไพ่ห้าเหรียญ เป็นไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่หกถ้วยเนาะ แต่สุดท้ายเราจะได้ดูแลกันและกัน อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กัน แต่รู้เลยว่ามีกันและกันแล้วอุ่นใจ อ่า โอเค หรืออีกแง่หนึ่งคืออะไร มันมีอิทธิพลของเรื่องราวสามดาบที่ขึ้นมา ให้เรารู้สึกว่าคนนี้นะ มันจะเป็นคนที่เราต้องทำในสิ่งที่คือถูกต้องไม่ได้ถูกใจนะ พอถูกต้องไม่ได้ถูกใจแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะให้เห็นเลยก็คือต่างฝ่ายต่างไม่ได้อยากจะปรับตัวเข้าหากันและกันเท่าไหร่ ทุกคุณทั้งคู่นิสัยเหมือนกันเกินไป มันก็เลยทำให้เหมือนแบบเออเห็นแล้วก็รู้ว่าเธอจะคิดยังไงฉันจะคิดยังไง ก็เลยไม่ได้อาจจะไม่ได้สนใจในกันและกันเท่าไหร่ นี่ก็เลยอาจจะเป็นปัญหา สิ่งหนึ่งที่ความสัมพันธ์นี้อยากจะบอกเรานะคะ ก็ก็คือ ที่ความสัมพันธ์นี้อยากจะบอกนะ อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดได้ โอ้มีความรักทั้งทีทำไมไม่มีแบบดีๆนะ หลายๆคนแบบมาเมนไว้ให้เอมมี่อ่าน เอมมี่จะโอ้ก็จริงเนาะทำไมเราไม่มีแบบดีๆนะคะ เขาเรียกว่าเราจะต้องลองผิดลองถูกนะ เราถึงจะได้เจอสิ่งที่เหมาะสมกับเรา ถูกไหม คือดูแล้วอ่ะมันอึดอัดในความสัมพันธ์มันยังมีการอยากเอาชนะอยากเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อาจจะไปสนใจในเรื่องของการเงินการงานมากกว่าด้วยอิทธิพลห้าใบแรกที่เราเห็นอยู่แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวตุลก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยมันคุณไม่ได้อยากจะรีบร้อนนะในสามเดือนนี้นะคุณพร้อมจะเปิดใจหรือพร้อมจะมีแฟนแล้วหรือยังนะคะคุณยังรักอิสระอยู่คุณยังไม่ค่อยแน่ใจด้วยว่าโอเคฉันอยากจะมีแฟนไหมเป็นเพราะอะไรคะ คุณไม่อยากจะเจอปัญหาไม่อยากจะเจออุปสรรคคุณอยากให้มันแบบเป็นโฟลว์ที่ดีในแง่ของความรักเนาะ ความรักที่เกิดขึ้นของคุณนะคะต้องยอมรับได้ในสิ่งที่คุณแบบเปลี่ยนไปหรือประหลาดอะงงปะ <laughs> ไม่ได้คุณเป็นคนประหลาดคืออารมณ์ว่าสามารถที่จะทะเลาะกันได้สามารถที่จะไม่เข้าใจกันได้สามารถที่จะแตกต่างกันได้สามารถที่จะมีกันคนละความคิดเห็นได้แต่ต้องเข้าใจกัน คุณจะได้ไหมคะสามเดือนนี้ ได้นะคะ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นแฟน เพราะว่ามันมีไพ่เก้าดาบเนาะ เอมี่คิดว่ามันอาจจะเป็นการได้ในเช่นว่าเพื่อนๆชาวตุลนะที่ได้มาฟังคลิปนี้คนโสดนะคะส่วนใหญ่เลยแล้วกันนะ น่าจะมีคนคุยในสามเดือนนี้ค่ะเพื่อที่จะต่อยอดแต่คุณห้ามรีบนะเพราะถ้าคุณรีบ The Star มันจะไม่ออกฤทธิ์ The Star คือการที่แบบเราจะมีเสน่ห์ใช่ป่ะมันจะไม่ออกฤทธิ์ทันทีดังนั้นคุณต้องค่อยเป็นค่อยไป The Star คือการใช้เวลา ใช้เวลาอยู่กับมันให้นานๆนะคะแล้วมันจะดีดังนั้นนะคะถ้าจะแนะนำให้กับเพื่อนๆคนโสด สามเดือนนี้คุณมีโอกาสเจอนะชาวตุล คำแนะนำที่ไพ่อยากจะบอกอะค่ะก็คือให้ค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ทำกิจกรรม activity ร่วมกันอยู่กับกลุ่มเพื่อนฝูงบ้างก็ได้ ค่อยๆปรับตัวให้มันเป็นไป และแน่นอนคุณต้องมีที่ปรึกษาที่ดีด้วย นะคะ อาจจะต้องมีอารมณ์มีพ่อสื่อแม่สื่อมาช่วยหน่อย ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้แห้งเกินไป นั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสด ถ้าใครมีแล้วก็อย่าลืมมาบอกกัน อย่าลืมนะ มีไพ่ The World เข้ามาไปเที่ยวไปใช้ชีวิตให้เยอะๆนะคะ กับใครสักคนหนึ่งที่คุณกำลังจะได้เจอ ถ้าเจอแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ ความรักคนมีคู่ชาวตุลค่ะ นี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะชาวตุล ตัวคุณเองตอนนี้ค่ะ ก็มีความมั่นคงดีในตัวเองอยู่แล้ว เป็นคนที่สามารถควบคุมสถานการณ์หลายๆอย่างได้ ฝั่งตัวเขาเองนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงในการเดินทางนะ การทำอะไรเพื่อความมั่นคงของเขาเองนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าเป็นไพ่คทาทั้งคู่ทั้งคุณและเขานะคะ ก็ตัวแทนได้ว่าต่างคนต่างมองหาความมั่นคง ในชีวิตของตัวเอง มาดูกันต่อนะคะ จริงๆแล้วดูจาก ไพ่นะ พอต่างฝ่ายต่างหาความมั่นคงปุ๊บเนี่ย มันก็เลยเกิดความกังวลและความเครียดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ นะคะ คุณอาจจะรู้สึก กังวลคิดมากนะ ควีนคทามาเป็นเก้าดาบเนาะ ฝั่งเขาเป็นหกคทามาเป็นสองคทา เขาก็อาจจะรู้สึกแบบเออ อยากจะไปจากตรงนี้นะ แต่มันก็ไปไม่ได้ แปลว่านะคะ คือไม่ได้บอกว่าจะไปแบบอารมณ์เลิกกันนะ แต่อารมณ์มันเหมือนกับว่า โอเค สมมติฉันจะต้องแบบได้ไปทำงานต่างแดน ต่างประเทศ ฉันก็ไปไม่ได้ เพราะว่าฉันมีเธออยู่ตรงนี้ <laughs> คืออันนี้ยกตัวอย่างไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ ให้เห็นภาพชัด แล้วก็ต้องดูต่อไปอีกนะคะ แล้วเอมี่คิดว่าหลายคนนะ คนใกล้ชิดอะเขา เขาไม่ได้เห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีหรอกนะคะ แต่ว่าคนนอกอาจจะมองว่าเฮ้ยมันดูอึดอัด มันดูแบบว่าไม่ได้มีอารมณ์ร่วมในความสัมพันธ์เลย เท่าไหร่ อืม มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะเพิ่งเกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ ที่ทำให้คุณทั้งคู่อาจจะไป ฉุกคิดนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปได้อีกบ้าง ความสัมพันธ์มันดูแล้วแบบมันดูเป็นความเข้าใจกันมากเกินไปอะค่ะ จนไม่ได้ใส่ใจกัน ความรักของคุณ ความรู้สึกของคุณทั้งคู่ตอนนี้เป็นอย่างไรคะ เริ่มโลเล เริ่มลังเลแล้วนะ อันนี้ให้ระวังนะคะ โดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูดีมาโดยตลอด ไพ่ The Tower ขึ้น อาจจะมีการอยากไปใช้ชีวิตของตัวเองก็เป็นได้ ผลสรุปในความสัมพันธ์ในช่วง สามเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณเข้าใจกันมากๆ ไปต่อได้ The Tower ที่ขึ้นมา อย่าแคร์คนอื่นมากกว่าคุณทั้งคู่ อาจจะต้องคุยกันให้เยอะขึ้นหน่อย สิ่งที่ความสัมพันธ์นี้ขาดคืออะไรคะ เปรียบเทียบ และอิสระเกินไป มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตมากเกินไป คิดแต่สิ่งเดิมๆไม่พัฒนาไปในทิศทางใหม่ ดังนั้นคุณก็ต้องไปปรับเรื่องพวกนี้ อะไรคือสิ่งที่ความสัมพันธ์นี้ทำให้ดึงดูดอยู่ด้วยกันและกันได้ การรู้ว่านี่คือสิ่งที่เหมาะสมอะค่ะ เป็นคนที่คุณกับทั้งคู่อาจจะแบบสร้างกันมานานรู้จักกันมานาน ปรับตัวกันมาเยอะแล้ว รู้เลยว่าต่างคนต่างสามารถยอมรับสิ่งที่มันเป็นไปได้ คุณพยายามที่จะแก้ปัญหาอะไรเยอะๆมาด้วยกันโดยตลอด คุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์สิบถ้วยนะคะ แสดงว่าคุณต้องการความสุขในความสัมพันธ์นี้การเติมเต็ม ฝั่งเขายังเลือกอยู่ แต่เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกได้ แล้วเขาก็จะกลับมาโฟกัสที่ความสัมพันธ์นี้นะคะ ดังนั้นไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆชาวตุลบ้างคนมีคู่ จริงๆแล้วอ่ะด้วยทิศทางไพ่ก็อยากให้จริงๆไพ่ The High Priestess ขึ้นนะ มันดูแล้วอ้างว้างอะมองไพ่แล้วรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ สิ่งไพ่อยากแนะนำก็คือถ้าเกิดคุณรู้สึกคุณเหงา คุณอ้างว้าง คุณโดดเดี่ยว คุณเดียวดาย คุณก็ไปทำในสิ่งที่คุณชอบ ไปอยู่กับเพื่อน ไปทำให้ชีวิตของเรามัน มันมีอะไรทำมันสนุกสนานนะคะ แล้วก็อ่าไม่ต้องไปฝืนหรือกดดันความสัมพันธ์นี้มากเกินไปบางครั้งในทุกความสัมพันธ์มันอาจจะต้องการอิสระให้แก่กันและกัน หรืออาจจะต้องการความเข้าใจจริงๆ ซึ่งความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่ต้องเข้าใจกันมากๆ จุดยืนของคุณคืออะไรในวันแรกที่คบกัน วันนี้คุณต้องคิดให้ได้นะคะ ถ้าคุณจำจุดนั้นได้ ไม่ได้บอกว่า เฮ้ย เอาเอมมี่ แต่วันแรกมันเป็นอย่างนั้นนะ วันนี้มันต้องดีขึ้นสิ ใช่ค่ะ มันต้องดีขึ้น แต่คุณอย่าลืมวันแรกที่คุณคุยกัน วันแรกที่คุณคบกันนะ มัน มันช่วงจีบกันมันดีเสมอ บางครั้งตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่อ่ะคือมันรู้แล้วนะว่าปลายทางมีกันและกันแน่ๆ แต่ตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องแบบคิดมากกังวล อยากทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยู่ดีก็มี passion บางอย่างขึ้นมา อารมณ์เนี้ย ก็เลยอาจจะทำให้มีการแบบเงาๆไปบ้างห่างๆกันไปบ้าง คุณก็อย่าไปดึงตัวเองว่าห่างเขาไม่มีเวลาให้เรานะคะ คุณก็เวลาที่คุณได้ทบทวนตัวเองหรือได้ไปอยู่กับเพื่อน ใช้เวลานี้ให้มันเกิดประโยชน์ เพื่อที่ว่าอนาคตนะ คุณทั้งคู่ก็อาจจะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วคุณก็จะไม่มีเวลาให้เพื่อนอีกเลยก็ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ คนมีคู่ชาวตุลทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะคะ สู้ไปด้วยกันนะ แล้วก็เข้าใจให้มากๆนะคะ สังคมเราก็จะน่าอยู่มากขึ้นค่ะคำแนะนำนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวตุลทุกท่าน นี่ The Emperor ขึ้นมาทั้งใบแรก ทั้งตั้งแต่ตอนแรกนะ แล้วก็ตอนคำแนะนำด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่า คุณอาจจะต้องลังเล ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ คุณอาจจะเคยได้รับการดูแลการปกป้องมาโดยตลอด นะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแบบผงาดได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยตัวเอง เหมือนเป็นเด็กแล้วก็โตขึ้น แม้ว่าจริงๆแล้วคุณจะไม่แน่ใจนะ ผลพวงจากสองดาบ คุณอาจจะไม่แน่ใจว่าเฮ้ยฉันจะตัดสินใจอย่างไรดี แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าคุณได้ตัดสินใจ แล้วนะ คุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ แปลว่าคุณอาจจะมีความลังเลโลเลในสถานการณ์ตอนนี้ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ สิ่งที่คุณลังเลบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าอยู่ที่เดิมมันก็ดีอยู่แล้ว อยู่ตรงนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมาก แต่ถ้าเกิดคุณอยากสำเร็จ บางทีคุณอาจจะต้องใช้ทางลัด บางทีคุณอาจจะต้องใช้การแบบ เอ่อ คือมันมีอยู่สองสามอย่างที่เอมมี่อยากจะจะบอกอะ The Moon อะคือพอมันดูอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่า โอกาสที่มันเข้ามาบางทีมันอาจจะเร็วเกินไป จนคุณตั้งตัวไม่ทันก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้เวลากับมันแบบนานๆ เก็ตไหมแต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บอะถ้าเกิดคุณปรับตัวได้เร็วนะคะ ความสำเร็จมันก็อาจจะเร็วขึ้น คุณก็ไม่ต้องรอนาน ดังนั้นคุณแค่มี The Emperor อยู่ตรงนี้นะ ก็คือใช้ความเป็นผู้ใหญ่ในตนเอง ใช้ความคิดที่เฉียบขาดแล้วก็รอบด้าน แม้ว่ามันจะลังเลแหละ แต่ถ้าสุดท้ายคุณตัดสินใจไปแล้ว คุณเลือกในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ เอมมี่มั่นใจมากๆเลยว่าเพื่อนๆชาวตุลทุกท่าน ก็จะได้ผลตอบรับที่ดีเช่นกันในทุกๆเรื่อง นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจจริงๆ ถ้าใครเริ่มต้นทำอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้ ฝากหนึ่งช่องทางการติดตามกันให้กับชาวตุลด้วยทาง Instagram emmieshoro นะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ชาวตุลค่ะอย่าลืมมาทักทาย say hello กันด้านล่างด้วยก็แล้วกัน ขอให้สามเดือนนี้เป็นสามเดือนที่ดีสำหรับเพื่อนๆชาวตุลนะคะ ขอบคุณค่ะ